ง่ายรวดเร็วนะครับ วางปุ๊บถ่ายปั๊บแต่งปุ๊บส่ง หรือเอาขึ้นเป็นเมนูอาหารของเราได้เลย โอ้โหนี่คือภาพที่แต่งแล้วนะครับ นี่คือภาพที่ยังไม่แต่ง ลองเข้าไปใช้ Foodie ถ่ายเลยนะฮะ ถ้าเราถ่ายมุม top เนี่ยมันจะขึ้นสีเหลืองๆให้เราด้วยเนี่ยครับฟิลเตอร์เขาจะมีหลายแบบเลยให้เราเลือกนะครับ ลองดูมาถึง food เนี่ยเขาก็จะมีสำเร็จรูปให้เราเลยเห็นไหมครับ แค่คลิกเดียวเองเห็นไหมครับ ง่ายดีหรือจะมา adjust เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มแสงเข้าไปอีกนิดนึงไหมอย่างเงี้ยครับ contrast ลงหน่อยไหมสามารถ adjust เพิ่มเติมได้ blur เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดจุดเบลอได้ด้วยนะครับ ใช้สองมือนะครับ ขยายเข้าขยายออก เบลอ ตรงนี้เอาตรงนู้นเหมือนเราถ่ายด้วยกล้อง DSLR เลยที่มีแบบความเป็นมิติของภาพนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะมีไกด์จัด compose ได้ด้วยนะครับ ผมว่าผมชอบอันนี้นะ มันเหมือนกับกำหนดได้ว่าเราเป็นกล้องที่ถ่ายด้วยเลนส์สวยๆเลยเนี่ย3โอ้โห สีสันสดใส ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวฟิลเตอร์ที่เขามาบังภาพนั้นไว้ทีนะครับ เราต้องการให้มันบางลงไหมฟิลเตอร์ตัวนี้ไม่ต้องการให้มันเข้มมาก ก็จัดการสามารถทำตรงนี้ได้เหมือนกัน ก็สะดวกรวดเร็วนะครับ กด save ออกไปก็จะได้ภาพตัวนี้เข้าไปแล้ว อยู่ใน ตัวที่เป็นแกลเลอรี่ของเรา โอ้โห นี่คือภาพที่แต่งแล้วนะครับ นี่คือภาพที่ยังไม่แต่ง ง่ายรวดเร็วนะครับ นี่ก็คืออีก แอปพลิเคชันหนึ่งจาก LINE ที่มันสามารถจะทำอะไรได้ ง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเยอะ วางปุ๊บถ่ายปั๊บแต่งปุ๊บ ส่ง หรือเอาขึ้นเป็นเมนูอาหารของเราได้เลย เอาละครับ ถึงเวลากินแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วติดตามกันไว้ครับ ขอบคุณมากครับ